นอกจากจะมีการจัดตั้งศูนย์รับส่งน้ำใจคนไทยทั่วประเทศแล้วนะครับ ซึ่งเป็นพื้นที่ศูนย์กลางในการรับบริจาคสิ่งของต่างๆ เพื่อส่งมอบให้กับบุคลากรทางการแพทย์แล้วเนี่ย ล่าสุดครับนักร้องหนุ่มอย่างพี่ตูน บอดี้สแลมและคุณก้อยรัชวิน ก็ได้ออกมาโพสต์ ไอ จี ส่วนตัวนะครับ โดยบอกว่าวันนี้เจอกับพ่อค้าและแม่ค้าตลาดใจที่ตลาดใจ LIVE สดด้วยครับ
ทาง Facebook เก้า นะคะ เพื่อสร้างสีสันและผ่อนคลาย รวมถึงเติมเต็มรอยยิ้มให้กับทุกคนที่กำลังเครียดในช่วงวิกฤตโควิด สิบเก้า เพื่อก้าวผ่านไปด้วยกันค่ะ ส่วนใครที่มีสิ่งของเตรียมไว้บริจาคก็สามารถบริจาคไปที่ศูนย์รับน้ำใจคนไทยทั่วประเทศของมูลนิธิ เก้าคนละเก้า ได้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันสายสยัน Take สอง
เอาใหม่เอาใหม่เอา
Take สอง take สอง สวัสดีค่ะ ดิฉันสายสวรรค์ขยันวิ่งรายงานค่ะ